สวัสดีค่ะ งานนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ปี 2568 ตอนนี้ร้านค้าตั้งแล้วมากกว่า 90% นะคะ โดยมาเดินตอนนี้จะดีมากๆค่ะ เพราะว่าคนจะน้อยและรถจะไม่ติดนะคะ หาที่จอดรถง่าย คนน้อยทำให้เดินสะดวกสบายนะคะ เดินง่าย ไม่เบียดเสียดกันนะคะ โดยงานจะเริ่มจริงๆ วันที่ 2-10 พฤศจิกายน 2568 แนะนำว่ามาเดินช่วงเย็นๆก็จะดีนะคะ อากาศไม่ร้อน ร้านค้ามีมากมายหลากหลายร้านเลยค่ะ ร้านใหม่ๆมากันเพียบเลย แต่ควรดูราคาก่อนซื้อนะคะ เพราะบางร้านก็ถูก บางร้านก็แพงค่ะ อย่างเช่นร้านนี้ค่ะ กุ้งย่างเนยราคาไม่แพงนะคะ ลองซื้อรับประทานแล้วอร่อยใช้ได้เลยค่ะ ใครอยากสัมผัสงานวัดแบบงานวัดจริงๆ แนะนำให้มาองค์พระปฐมเจดีย์เลยค่ะ เพราะยังมีกลิ่นอายของความเป็นงานวัดอยู่ โดยบริเวณรอบๆงานจะมีเครื่องเล่นต่างๆมากมายเลยนะคะ ลองมาดูกันทั้งชิงช้าเอ่ยม้าหมุน อะไรประมาณเนี้ยค่ะ เยอะแยะไปหมด ยังไงฝากมาเที่ยวงานองค์พระปฐมเจดีย์กันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่ติดตามรับชม